มีเพลงที่จะนำไปเล่นในคอนเสิร์ตทุ่งนาป่าสะแบงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับ ที่บ้านเมือดแอ ตำบลกุดเมืองหาม อำเภอยางชุมน้อยครับ คอนเสิร์ตของเพื่อนพจน์สุวรรณพันธ์ จัดเป็น festival ครั้งแรกนะครับ ที่อำเภอยางชุมน้อย บริเวณนั้นก็จะมี ต้นสะแบงหรือดอกสะแบงนะครับ ของคนอีสานต้นสะแบงเนาะ นะครับ แล้วก็จะมีดอกสะแบง <laughs> ก็เลยอยากเขียนเพลงเพลงหนึ่งครับ ให้ ร่วมกับงานนี้ นึกถึงตัวเองวัยเด็กที่ได้มีชีวิตร่วมกับความงามของดอกสะแบงตอนดอกสะแบงมันหลุดออกจากต้นหรือมันลาต้นครับ มันจะหมุนเหมือนคอปเตอร์ของโดเรมอน <laughs> สมัยเราเด็กๆเนี่ยเราจะ ไม่ค่อยมีเครื่องเล่น ไม่ค่อยมีของเล่นครับ เพราะว่าเราเป็นเด็กอีสาน ยุคนั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่หรูหราครับ อย่างน้อยก็มีดอกสะแบงที่ทำให้พวกเรารู้สึกสนุก นะครับ ได้เล่น กับดอกสะแบงที่มันหมุน ลงมาจากต้น ถ้าคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าก็จะเอาดอกสะแบงไปประกอบในพิธีกรรมต่างๆนะครับณโอกาสนี้ก็เขียนเพลงชื่อ มณฑลอีสาน และฉากหนึ่งก็เป็นฉากดอกสะแบงลาต้น แล้วก็พูดถึงคนอีสานที่เดินทางไปทำมาหากินทั่วประเทศนะครับ พวกเราโตขึ้นก็ ไปทำงานคนอีสาน จำนวนมาก เป็นแรงงาน นะครับ แล้วไปขายแรงงานต่างถิ่น ตึกอาคารบ้านช่องต่างๆ ก็ จำนวนมากก็เป็นฝีมือของคนอีสาน คนอีสานหลายๆคนก็พยายามที่จะ สร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ แต่บางทีก็ ไม่ ได้เป็นไปตามหวัง นะแต่อย่างไรก็ตามเมื่อได้กลับบ้านนะครับ ก็มีความสุขทุกครั้ง นะครับ ก็อยากฉายเพลงเพลงนี้นะครับมณฑลอีสานไม่มีนัยยะทางการเมืองอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่า อยากให้ ประวัติศาสตร์คำว่ามณฑลอีสานได้เป็นที่รับรู้เพิ่มขึ้นช่วงหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ เป็นเหตุการณ์ ที่การเมืองการปกครอง ไทยนะครับ ก็เกิดคำว่ามณฑลอีสานขึ้นใน อีสานของเราและกลายมาเป็นภาคอีสานปัจจุบันนะครับ พูดซะยาวเลย มณฑลอีสานครับ
เพราะความทุกข์ยากของคนอีสานบ้านเฮาเติบโตบ่ค่อยเทียบเขาเป็นคนหาเช้ากินค่ำออกจากบ้านไปทั่วไทยไปสร้างไปทำตึกรามสูงสูงต่ำต่ำอีสานสร้างทำให้คนหากิน บางครั้งก็บ่นทำไมคนไม่เท่ากันพยายามไต่ตามฝันแต่ยิ่งตามยิ่งดูห่างเหินโอละโน ชีวิตขาดขาดเกินเกินไปใส่ก็ใส่แต่เงินอยากอวยทางเดินกลับคืนบ้านนา มาเงยหน้าณทุ่งนาป่าสะแบงรับลมอวยสวยหน้าแล้งเบิ่งดอกสะแบงลาต้น หมุนวินวินหมุนปินปินคือชีวิตคนบางก็มีบางก็ล้นบางสับสนบางสมหวัง อย่าฟ้าวในอ่อนเด้อพี่น้องคนอีสานมณฑลแห่งความเบิกบานยังอยู่อีสานบ้านเฮา เดือนแจ้ง แยงทางยังเป็นของเรา อนาคตคนหนุ่มสาวอีสานบ้านเฮายังมีความหวัง มาเงยหน้าณทุ่งนาป่าสะแบงรับลมอวยสวยหน้าแล้งเบิ่งดอกสะแบงลาต้น หมุนวินวินหมุนปินปินคือชีวิตคนบางก็มีบางก็ล้นบางสับสนบางสมหวัง อย่าฟ้าวเหนื่อยอ่อนเด้อพี่น้องคนอีสานมณฑลแห่งความเบิกบานยังอยู่อีสานบ้านเฮา เดือนแจ้ง แยงทางยังเป็นของเรา อนาคตคนหนุ่มสาวอีสานบ้านเฮายังมีความหวัง มาเป็นพลัง ของคน มณฑล อีสาน